สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งบรรพโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ มาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับเนาะ ก็ หายไปนะครับเนาะไม่ได้ลงคลิป ชมพระส่องพระกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็หายไปก็ครบหนึ่งอาทิตย์พอดีนะครับเนาะ พอดี เป็นงานกฐินนะครับเป็นงานกฐินแล้วก็ถือโอกาสกลับ บ้านด้วยนะครับเนาะไปเยี่ยมพ่อแม่ที่จังหวัดยโสธรนะครับ ก็กลับมาถึงเมื่อวานเย็นๆนะครับเนาะ ค่ำๆนะครับเมื่อวานนะครับก็รถติดอยู่ครับเนาะมาติดช่วง ขึ้นเขานะครับช่วงสี่คิ้วนะครับก่อนจะเข้ากรุงเทพนะครับ นะครับรถเยอะนะครับ แล้วก็มีขบวนเสด็จด้วยนะครับเมื่อวานนะครับเนาะสวนขึ้นไปนะครับ ก็เลยทำให้ ตำรวจตำรวจแล้วก็มีรถนะครับปกรถโบราก็เลยเยอะนะครับผม ก็วันนี้นะครับเนาะ ก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ มาดูพระอีกองค์หนึ่งนะครับเป็นพระขุนแผนของ หลวงพ่อทาบนะครับวัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับปีสองห้าศูนย์ห้านะครับนะ เป็นพระที่ผม ผมดูดีนะครับนะผมมองว่าดูง่ายนะครับนะครับ นี่ครับ เป็นขุนแผนสะพายดาบนะครับนะของหลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับปีสองห้าศูนย์ห้านะครับเนาะ ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาลงข้องส่องกันนะครับแล้วก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับนะ ว่า เอ มีมวลสารอะไรบ้างนะครับกับมี เกจิรูปใดบ้างนะครับนะที่มาร่วมนั่งปลุกเสกนะครับก็คือเป็นพระ รุ่นที่มีพิธีนะครับนะ ก็คือท่านตั้งใจสร้างนะครับท่านตั้งใจสร้างก็เลยมี ท่านก็ชวนสหธรรมิกท่านนะครับมาร่วมปลุกเสกนะครับ นะครับปีสองห้าศูนย์ห้านะครับ นี่ครับ ก็นะครับเนาะใน เล่นพระมานะครับนะหลวงปู่ทาบนะครับท่าน นะครับท่านมีสายเก็บนะครับเนาะ ท่านมีสายเก็บครับท่านจะเป็นพระที่ผมลงลงไปนะครับนะจะมีคนทักมา มาขอเช่าเยอะมากนะครับเนาะแล้วมันจะไม่มีแค่คนเล่นพระครับนะครับส่วนมากจะเป็นพวกพ่อค้าแม่ขายนะครับพวก เหมือนแบบเป็นผู้หญิงครับผู้หญิงก็เยอะนะครับเนาะ ผมว่าน่าจะเป็นคนพื้นที่นะครับเนาะที่ส่วนมากจะค้าขายนะครับเขาบอกเขาอยากได้ไปค้าขายนะครับ นะครับคือไม่ได้เป็นแบบพระที่เซียนพระเขา หานะครับเพราะพระที่เซียนพระหาส่วนมากก็ก็มีบ้างครับแต่ท่านคือเซียนพระหาเขาจะหาแต่พระแบบ พระแบบเป็นที่นิยมนะครับเหมือนพระตลาดนะครับเนาะก็คือมาไวไปไวอะไรเงี้ยคือเป็นกระแสตอนนั้นนะครับเนาะแต่หลวงปู่ทาบท่านมาเรื่อยๆครับนะท่านมาเรื่อยๆนะครับแต่เป็นองค์ที่พอลงทีไรก็ ก็มีคนมาถามบ่อยนะครับเนาะก็คือแทบจะไม่เหลือนะครับแทบจะไม่อยู่นะครับนะครับ แต่ผมงงนะครับนะ ผมขอนะครับคุยกับเพื่อนๆพี่นะครับนะขอชี้แจงสักนิดนะครับนะ ว่าเออผมเป็นคนยังไงนะครับเนาะบางทีครับเพื่อนๆพี่นะครับ บางที ทักมา ถามราคานะครับนะขอแบ่งกันนะครับนะครับ ผมก็บอกตลอดนะครับว่า ผมจะดูทุนที่ได้มาเป็นหลักนะครับ เพราะอะไรครับ ผมมีพระ นะครับผมมีพระที่ผม รักแล้วก็บูชาแล้วนะครับก็คือผมเต็มคอผมแล้วครับเพื่อนๆพี่นะครับก็คือถ้าเกินกว่านี้คือคอผมหักแน่ครับนะครับ ก็คือผมมีสิ่งที่ผมชอบแล้วครับนะผมชอบแล้วนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องอะไรนะครับ ก็คือผมได้มาเท่านี้นะครับผมก็เปิดไปเท่านี้นะครับ ก็ราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่พวกท่านนะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็ไม่เข้าใจนะครับบางที มันมีนะครับเพื่อนๆพี่นะมันมีนะครับที่ บางคนก็ว่า ผมเปิดถูกไปอ่าก็ว่าพระเก๊นะครับบางคนก็ว่าผมเปิดแพงไป ก็ไม่เอานะครับมัน ผมก็เลยอยากจะชี้แจงนะครับเพราะผม ผมเปิดตามทุนนะครับเพื่อนๆพี่นะครับผมเปิดตามทุนที่ที่ผมได้มานะครับนะนะครับส่วนผ้านะครับ เก๊แท้นั่นคือลูกเพื่อนๆพี่ดูเอาเลยนะครับแต่ผมนะครับ ผมก็เล่นพามานะครับ ผมดูดีนะครับผมดูดีผมดูชอบนะครับผมดูมี มีเนื้อหามีมุมนะครับผมก็เอาเลยเอามาลงมาถ่ายนะครับนะครับก็คือผมดูดีนะครับ นะครับเพื่อนๆพี่ก็ดูเอาแล้วกันนะครับ นะครับ แล้ว ก็คือนิสัยผมนะครับและผมไม่ชอบด้วยนะครับก็คือ ผมมีเฟซครับเพื่อนๆพี่นะครับก็เฟซผมก็เก่งพรพ่อโสธรนี่แหละครับนะชื่อเดียวกับชื่อช่องนี่แหละครับนะครับ คือผมไม่ชอบอะไรผมไม่ชอบนะครับบางคนที่ที่ เวลามีพระนะครับมันจะมีกลุ่มพระครับเพื่อนๆพี่นะครับกลุ่มพระ ต่างๆนะครับสายเขานะครับนะสายหลวงปู่ทิมหลวงพ่อทาบนะครับหลวงพ่อจงนะครับพระกุพระอะไรอย่างนี้นะครับจะมีสายของเขานะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ผมไม่ชอบแล้วผมเคยโดนมาก็คือนะครับ บางคนครับนะได้พระมานะครับองค์หนึ่งนะครับรู้ว่าเป็นพระของหลวงพ่ออะไรนะครับนะ ก็เอาไปไล่แห่นะครับเนาะไปไล่เช็คจนเปิดหมดนะครับนะเปิดจนหน้าพระเละตุ้มเป๊ะหมดนะครับพอไม่ดี ก็มาขายถูกๆนะครับทำเป็นไม่รู้ไม่เลอะนะครับมันผมไม่ชอบนะครับมันน่าเกลียดครับผมเลยไม่ทำนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับนะถ้า ถ้าใครที่ ที่ไอ้นี่นะครับนะก็ทักเฟซผมมาก็ได้นะครับนะผม ไม่ชอบเอาพระไปแห่นะครับนะ เข้ากลุ่มนู้นกลุ่มนี้นะครับแห่เพื่อจะขายไม่ใช่นิสัยผมนะครับ คือผมไม่ชอบผมเลยไม่ทำนะครับผมได้มานะครับ ส่วนมากนะครับผมก็ลงแต่ใน YouTube นะครับนะ ก็ลงเป็น เป็นนี่ครับนะมาชมมาส่องกันนี่แหละครับนะ ก็คือพระนะครับผมดูดีนะครับนะ ผมดูดีนะครับ มีคนแบ่งก็ปล่อยถ้าไม่มีคนแบ่งก็เก็บครับเพราะพระผม หน้าไม่ช้ำนะครับเนาะไม่จำเป็นต้องรีบขายนะครับ ไม่จำเป็นต้องอะไรนะครับเพราะเราไม่ได้สาย แห่สายเช็คมั่วซั่วนะครับแล้วก็พอไม่ได้แล้วก็เอามา หลอกขายกันนะครับเนาะ ก็คือนะครับ เราขายเราออกเพราะเราดูดีนะครับเนาะไม่ใช่ขายเพราะเรารู้แก่ใจว่าพระไม่ดีนะครับ นะครับมันดู มันดูไม่ดีนะครับนะไอ้พวกนี้ใส่แบบนี้นะครับ มันดูไม่ดีนะครับพวกนี้ใส่แบบนี้นะครับเนาะ เราก็เล่นตาม ที่เราผ่านๆมือนะครับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะเพื่อนๆพี่นะครับ ครับ ก็อยากชี้แจงสักนิดนะครับเนาะว่าที่ทักมาหลังไมค์พูดจามาคุยกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับเนาะก็เพื่อนๆพี่นะครับเนาะมาประวัติก่อนนะครับก่อนจะลงกล้องนะครับ ก็ พระรุ่นนี้นะครับนะสร้างปีสองห้าศูนย์ห้านะครับผมก็มวลสารนะครับ ก็มีผงวิเศษเก่านะครับของหลวงปู่ทาบนะครับสีผึ้งเขียวนะครับของหลวงปู่ทาบนะครับ ผงปัทมังนะครับผงอธิเจนะครับของอาจารย์ปฐมนะครับอาสาครนะครับ ผงถ่านคัมภีร์ใบลานนะครับโบราณเก่าของหลวงพ่อทาบนะครับ ผงวิเศษของหลวงพ่อบุญมีนะครับวัดโพธิสัมพันธ์นะครับ ผงดินมงคลของหลวงพ่อทาบนะครับผมผงดินนะครับผมผงโยคีนะครับวัดสารนาถนะครับ ก็คือท่านปลุกเสกเดี่ยวมาหนึ่งพรรษานะครับนะก่อนที่จะเชิญ มาทำพิธีใหญ่ที่ปลุกเสกครั้งที่สองนะครับก็ รายนามนะครับที่มีพระเกจิที่มาร่วมเสกนะครับก็เป็นหลวงพ่อทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับอันนี้เป็นสหธรรมิกท่านนะครับ สนิทสนมกันนะครับผมแล้วก็หลวงพ่อหอมนะครับวัดชากหมากนะครับหลวงพ่อเย็นวัดบ้านแหลงนะครับหลวงพ่อรัตน์วัดหนองกระบอกนะครับ นี่ครับ ก็คือเสกกันตั้งแต่หกโมงเย็นนะครับถึงประมาณตีสองนะครับของวันใหม่นะครับก็คือนี่ครับท่านจะเน้นสหธรรมิกจากจังหวัดเดียวกันกับท่านนะจังหวัด ทางระยองนะครับนะเพื่อนๆพี่นะ ก็มาครับเพื่อนๆพี่ลงกล้องส่องกันนะครับ นี่ครับ ด้วยความที่เขามีส่วนผสมของสีผึ้งเขียวนะเพื่อนๆพี่นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะออกเหลือบๆเขียวๆนะครับนี่ครับนะมันเป็นมวลสารนะครับนะมีผงดินนะครับ แล้วก็ผงพุทธคุณนะครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่นะครับมีหน้ามีตานะครับนี่ เห็นไหมครับระเบิดเขียวๆนะครับนี่ครับ ก็มีส่วนผสมของสีผึ้งเขียวนะครับ ครับแล้วดูเนื้อหานะครับเนาะ ปั๊บปีศูนย์ห้านะครับเพื่อนๆพี่นะครับนี่ครับ ก็ถึงสบายนะครับเนาะถึงสบายครับ นี่ครับ ก็พระปีศูนย์ห้านะครับเนาะถ้านึกไม่ออกก็ พระยี่ห้าศตวรรษนะเพื่อนๆพี่นะครับเนื้อเนื้อดินอ่ะราคายังไม่แรงครับนะครับ เช่ามาศึกษาเนื้อหาได้นะครับพระหกสิบปีครับนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับแล้วก็ผงนะครับเนาะไม่ใช่ผงไอ้ผงฝุ่นนะครับผงฝุ่นต่างๆนะครับเนาะตามอายุนะครับ ทับซ้อนกันนะครับเนาะ ศูนย์ห้าก็หกสิบปีพอดีนะครับนี่ ความเก่านะครับเนี่ย ลาเลออะไรนะครับนี่ ความเก่านะครับ นี่ครับ ผมดูดีดูแท้นะครับนะคลาสสิกดีนะครับเนาะ ครับ นี่ครับทั้งเดือนก็เป็นเนี่ยสีผึ้งนะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่ครับสีผึ้งนะครับ เนาะ นี่ครับเนาะแล้วก็ธรรมชาติของนะครับพิมพ์พระนะครับพี่นะครับเห็นไหมครับความคมความชัดนะครับนะ นี่ครับ ดาบนะครับนี่ ดูใต้ฐานนะครับเป็นเว้าเป็นโค้งนะครับเนี่ยครับ เนี่ยดูขาท่านนะครับเนี่ย มิตินะครับเนาะของการสร้างนะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะกดติดตามนะครับไว้รับชมพระ ที่ได้มาใหม่ด้วยกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ